สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหลักสิบล่างเทียบชนกันได้ตัวเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวที่ถูกใจหรือเปล่านะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเรียวนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม มาเรามาคำนวณกันเลยค่ะ จะเอาหลักแสนมาวางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักแสนเช่นกันนะคะมาเรามาบวกหลักสิบก่อนค่ะ เอา9บวก4นะคะก็เป็น13ค่ะ แล้วก็บวก1อีก3ครั้งนะคะก็เป็นลงท้ายเลข6นะคะเอา6มาวางค่ะ6 7แล้วก็ลด1แต้มแบบนี้นะคะนี่จะเป็นอีกสูตรนะคะแล้วก็มาดูอีกสูตรค่ะ ดูอีกสูตรจะเป็นเลข9ค่ะแล้วก็4บวกกัน2ครั้งค่ะก็เป็น ลงท้ายเลข7นะคะ ใช่ไหมคะ เอา7มาวางก่อนค่ะ7แล้วก็ลด1แต้มโอ้ย7แล้วก็ลด1แต้มนะคะ แล้วก็เป็น เลข9แบบนี้นะคะแล้วก็1เนี่ย2แบบนี้นะคะ อันนี้ เลข7เสร็จแล้วก็ลด1แต้มเพิ่ม2แต้มเพิ่ม2แต้มแล้วก็เพิ่มอีก1แต้มเป็นแบบนี้นะคะตัวที่ชนกันค่ะ ก็มี เลข6นะคะ เลข7ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาวางในช่องนี้ก่อนนะคะ มี6กับ7นะคะ ก็ตัวที่ออกที่79ค่ะ79เรามาดูกัน ชนเข้าที่ตัวนี้นะคะ มาดูงวดที่2กัน ก็จะเอาตัวนี้มาเขียนนะคะ2 5 3ค่ะ แล้วก็2 5 3แบบนี้นะคะ2 5นะคะ3บวกกัน3ครั้งนะคะ9บวก7นะคะ9บวก7ก็เป็น16นะคะเอา6มาวางค่ะ6แล้วก็7ลดแต้มค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวที่2ค่ะ ก็เป็น เลข2นะคะท่านผู้ชมเอา2มาวางค่ะ2ลดแต้มค่ะ นี้รู้สึกว่ามันใกล้กันไปเนาะเอาขั้นนิดหนึ่ง แล้วก็จะเป็น 4 เป็น 6 เป็น 7 แบบนี้นะคะ ชนกันที่ เลข 6 แล้วก็เลข 7 แบบนี้นะคะ ก็มีแบบนี้ แล้วก็ตัวที่ออกค่ะ เข้าที่ ตัวนี้นะคะ ดูงวดที่ 3 กัน จะเป็น 997 นะคะ 997 เลข 9 นี้บวกกัน 2 ตัวนะคะ แล้วก็บวกเลข 7 3 ครั้งนะคะ อันนี้ 9 บวก 9 ก็เป็น 18 นะคะ 8 มาบวก 1 ค่ะ ก็เป็น 19 เช่นกันนะคะ เอา 9 มาวางก่อนค่ะ 9 แล้วก็ 0 แล้วก็ 8 แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาดูตัวที่ 2 กัน 9 9 แบบนี้นะคะ ลงท้ายเลข 7 ค่ะ เอา 7 มาวาง ลดแต้มค่ะ บวก 2 แต้ม บวกอีก 2 แต้ม แล้วก็บวก 1 แต้มเป็นแบบนี้นะคะ ก็ชนกันที่ เลข 9 ทีนี้ ตัวเดียวเนาะ 9 ตัวเดียวเองนะคะ ก็เข้าที่ ตัวนี้นะคะ มาดู งวดถัดไปนะคะ งวดถัดไปก็จะเป็นหลักแสนนะคะ ก็จะเป็นเลข 8 803 แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 803 มาบวกกันค่ะ 8 บวก 0 ก็เป็น 0 นะคะ 3 บวกกัน 3 ครั้งก็เป็น 9 ค่ะ 9 บวก 8 นี่ก็เป็น 17 ค่ะ เอา 7 มาวางค่ะ 7 8 6 แบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูตัวที่ 2 กัน แบบนี้นะคะ ก็ลงท้ายเลข 8 ค่ะ เอา 8 มาวางค่ะ ลบ 1 แต้มก็เป็น 7 แบบนี้ค่ะ เพิ่ม 2 แต้มก็ 0 2 แต้ม แบบนี้นะคะ ตัวที่ชนกัน แบบนี้ ประมาณนี้นะ งวดที่ออกนะ อันนี้เอาตัวชุดมาวางก่อนค่ะ งวดนี้ออกที่ แบบนี้นะ แล้วก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ งวดที่เพิ่งออกไปหลักแสนเป็นเลข9นะคะ943ค่ะ นี่ก็จะเป็น943แบบนี้นะคะ เอา9มาบวก4ค่ะเป็น13ค่ะ ลงท้ายเลข3ค่ะ3บวก9นะคะก็เป็น12นะคะท่านผู้ชม เอา2มาวางค่ะ2แล้วก็3แล้วก็ลดแต้มนะคะ แล้วก็มาตัวที่2ค่ะ9 9บวก8นะคะก็เป็น17ค่ะ แบบนี้นะ เอา7มาวางค่ะ ลดแต้มก็เป็น6แบบนี้นะคะ เป็น9เพิ่ม2แต้มแบบนี้นะคะแล้วก็เพิ่มอีก2แต้มนะคะก็เป็น1ค่ะเป็น2แบบนี้นะคะ ตัวที่ชนกันกี่ตัว ชนกัน2ตัวนะคะ เราก็เอามาวางนะคะ เลข1เลข2นะคะงวดที่ออก17นี้นะคะ ดูงวดที่จะออกกันค่ะท่านผู้ชม งวดที่จะออกนี้จะเป็นตัวใด หลักแสนงวดที่จะออกนี้นะคะ จะเป็น9เป็น8เป็น0แบบนี้นะคะ9 8 0 9บวก8ก็เป็น17นะคะ ก็ยังลงท้ายเลข7เช่นกันนะคะ เอา7มาวางค่ะ แล้วก็8แล้วก็6แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาตัวที่2ค่ะ8บวกกัน2ครั้งก็เป็น16นะเอา6มาบวก9ค่ะก็เป็น15นะคะเอา5มาวางค่ะ ใช่ไหมคะเอา5มาวาง ลด1แต้มนะคะเพิ่มอีก2แต้มค่ะ แล้วก็เพิ่มอีก2แต้มนะคะ แล้วก็เพิ่มอีก1แต้มค่ะ ใช่ไหมคะเหมือนกันไม่มี5ตัวเนาะนี่ก็มี5ตัวเขาชนกันแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดไหมว่าตัวเก่านี้จะมี1ตัวคิดไหมคะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะคะแต่พี่ช้างก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะสูตรเขาออกมาแบบนี้พี่ช้างก็ว่าเด่นตัวนี้ประมาณนั้นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราชอบนะคะหรือว่าเราก็ต้องรอดูหลายๆสูตรก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทียบชนกับหลายๆสูตรถ้าสมมติว่าเขาไปชนกับ ด้านบนเยอะกว่าเราก็วิ่งบนวิ่งล่างไปเลยนะคะเป็นแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันหลักหน่วยเทียบชนกันก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจับกับสูตรนี้ก็แล้วกันแต่ที่หลักสิบที่ชนกันมีอีกสูตรรู้สึกว่าเหมือนจะมีนะคะสูตรที่ตัวเลข7นี้นะคะท่านผู้ชม รู้สึกว่าเขาจะมีนะคะตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูค่ะเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยค่ะพี่ช้างว่าตัวนี้นะกับตัวที่เราจับคู่ไว้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกค่ะตัวนี้จะเป็นเลข6นะคะแต่ตัวนั้นจะเป็นเลข7นะตัวนี้ก็เด่นนะคะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะกับตัวนี้นะคะหลักสิบล่างนะคะขอให้ท่านผู้ชมจำไว้นะคะประมาณนั้นนะคะ เนี่ยเหมือนที่ ตัวพี่ช้างพูดไปละค่ะเขาไม่หนีกันเท่าไหร่ค่ะไม่ใช่6ก็น่าจะเป็น7เท่านั้นเองนะคะหลักสิบล่างนะคะส่วนตัวนี้ ก็รู้สึกว่า น่าสนใจนะคะอย่างตัวนี้พี่ช้างจะเป็น เหมือนน่าจะลดแต้มหรือเปล่าตัวนี้นี่ลดแต้มนะคะถ้าเราลองเพิ่มตัวนี้เป็น1แต้มเลข7ก็น่าจะไปชนกับตัวที่เราคำนวณตัวนี้อยู่นะคะ ก็ไม่7ก็6ไม่6ก็7ประมาณนั้นนะคะหลักสิบ ส่วนตัวที่เด่นล่างนะคะท่านผู้ชม ลองดูสักนิดนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็มีเลข7อยู่นะคะเลข7เลข2นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรามาดูอีกสูตรค่ะ ถ้าเป็นสูตรอันนี้เป็นสูตรเก่าที่เคยเข้านะคะสูตรเก่าที่เคยเข้านี้ไม่ชนกันเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะไม่ชนกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเลข9เลข0เลข1นะคะ ไม่ชนกันเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเราคำนวณไปหลายๆสูตรเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบชนกันอีกทีนะคะแต่ก็สูตรนี้ชนกันนะคะ โอ้ยสิ่งอะไร อันนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ชนกันค่ะ นี่เลข7นะตัวนี้เขามีเลข7นะคะสูตรนี้นะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เช่นกันนะคะที่เขาชนกันนะคะ ชนกันที่เลข7ค่ะ ความจริงสูตรอันนี้คำนวณออกมาจะมีแค่2สูตรนี้เองนะคะแต่ตัวนี้ พี่ช้างเพิ่มเข้าไปเองนะคะ มีประมาณนี้แล้วเราค่อยมาเทียบชนกันอีกนะคะเดี๋ยวเรามาคำนวณหลักสิบเทียบชนกันค่ะก็ขอให้โชคดีและเฮงๆทุกท่านทุกคนนะคะ พิจารณานะคะว่าสมควรเอาหรือไม่เอาหรือชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะก็ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ